สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ขนาดตั้งบูชานะครับ เป็นหนุมานกับเสือนะครับหนุมานนั่งนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับหนุมานก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ แกะจากไม้งิ้วดำนะครับ เจาะใต้ฐานไว้ฝังบนศาลด้วยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็มาดูเสือกันนะครับ เสือหลวงพ่อปาน เป็นเสือหูนะครับ ก็เจาะรูเหมือนกันครับ ใต้ฐานเป็นไม้งิ้วดำนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ